เขา
ไปเลย
แค่ตัวอะไรหนึ่งออกมา เดินออก ฮะ ยักษ์
ไปดูดิไปดูดิลูก ตัวอะไรลูก ไปเดินไป
เอามาไม่รู้เอา
โอ๊ยตายแล้ว
เข้าไปดูเหรอลูกเข้าไปดูเหรอ
เข้าเป้า อย่าจับนะ มามา
เอาน้ำหมดไหมลูกไปฉี่ไหม ลูกตัวอะไรลูก ตัวอะไรลูก
ว้าวปากกาเจอเพื่อน มา มาสีขาวด้วยปากกา อ่ะเดิน
ลงมาลูกเขาเป็นคนนะลูกแพ้ ดูมันตะโกนมาลง
นะ อยู่ไหมถามมันดิ อย่าไปจับนะเดี๋ยวชนนะ เดี๋ยวเขาชนเดี๋ยวเขาชนลูกนะ ฮะ งูยักษ์ไม่ใช่ ไม่ใช่งูยักษ์
อะไร นะภาษาอังกฤษอะไร
น่าจะปวดแหละ อ่ะไปเดินต่อ อ่ะไป เออไปไปไป
โดดลงไปที่เลยล่ะแล้วอ่ะ ถือว่าลูก
จ๋าเดินไปสิลูกเดินไปกับพ่อ เออ พอไปแล้วพ่อ
ท่านแรกของเราเลยครับหนุ่มน้อยสมภพหนุ่มน้อยสมภพนะครับนักแสดงท่านที่หนึ่งของเรานะครับ เอาละนะติดตามมาอีกหนึ่งหนุ่มนะครับหนุ่มน้อยยอดชายหนุ่มน้อยยอดชายครับนักแสดงท่านที่สองของเรานะครับ เอาละครับเมื่อสองหนุ่มเราก็ลงมาแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์กันก่อนครับก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงโชว์ให้แก่ผู้เกียรติได้ชมกันครับเรามาติดตามชมสองหนุ่มน้อยของเราครับว่าจะโชว์ได้ตื่นเต้นหวาดเสียวขนาดไหนไม่ใช่เรื่องง่ายครับเล่นกับสัตว์ที่ดุร้าย ลงน้ำกันไปแล้ว นะที่ทำอะไรนะ เฮ้ย เอาละครับเมื่อสองหนุ่มน้อยเราพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลย เอาละครับเราก็ติดตามกันแรกกันเลยนะครับทางด้านสองหนุ่มน้อยนะของเจ้าจระเข้นะครับขึ้นมาโชว์ให้กับผู้เกียรติได้ชมกันครับเรามาดูความดุร้ายของจระเข้ครับว่ามันดุร้ายขนาดไหน และสองหนุ่มเราจะพิชิตจระเข้กันได้หรือเปล่า มากันนะทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายครับลากกันมาแล้ว ดึงกันขึ้นมาเลย ขึ้นมาที่เรียบร้อยนะ โอ้ย นี่แหละครับเดี๋ยวโป๊ะครับโป๊ะกันเลยทีเดียว ไหวไหมครับหนุ่มน้อยสมภพ ได้หรือยังจ๊ะ เอาละเราติดตามชมกันนะว่าสองเราจะจระเข้ตัวไหนขึ้นโชว์แก่ผู้เกียรติได้ชมกันครับมาครับทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายครับ
เอาไปเดินเดินขึ้นไปข้างบนนู่นไปเร็ว เอาไปที่เร็วๆหน่อยเดินขึ้นไปอีก ไปอีกไปอีกโอเคโอเคพอแล้วอยู่ใกล้แล้วบอกให้หยุด
โอเคครับเราทางขึ้นได้เรียบร้อยนะฮะทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายครับมาแล้วนะทางด้านหนุ่มน้อยก็พบกับลากไปหนึ่งตัว นี่มาพร้อมกับเชือกจับจระเข้เลย ชิบ นี่ฮะการจับจระเข้ที่ถูกวิธีนะครับ การที่วิธีทำแบบเราเนี่ยไม่มีเชือก
เดินเลยนะกระโดดคุบได้เลยนะครับ
จ้า
เอาไปก่อน
มาสมมติเอาตรงนี้เลยดีกว่า
อ้าวหาง
มาใหม่เหรอ
เฮ้ย
มาทำไมเราถึงจับ
ลองดูอาปากไหม
เอายังไม่หลับเอา
มาเอาเลยเดี๋ยว
มันเข้าไปแบบนี้นะครับมาดิ
ระวังครับระวัง
เอาเลยเอามือใส่ปากเลย
ใส่เลยนะ
เอาละคุณจะได้มาส่งไป
ใส่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชมให้รางวัลมาแล้ว เอาไม่ใช่รางวัลนะ
เอาดิเอาดิ
ขอบคุณครับเอาแล้วเอารางวัล5 บาท
ทำไมให้แค่นี้
มือใส่ไหม
โอ้คุ้มไหมเนี่ย ครับคนสวย
ไม่มีแบงค์เหรอครับ เอามือใส่ก่อน
เอาละครับคุณจะได้มาส่งครับเขาจะเอามือไปหน้าใส่ปากจระเข้ตัวนี้ครับ
ไปไป ของก้นไม่ได้เหรอโอ้ใส่เลยเหรอ
ใส่เข้าไปเลย
เดี๋ยวไหว้ก่อน
ไปเร็วหน่อย
โอ้ยกำลังตื่นทำเลย คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเป็นกระแส
ไปเลยนะเชิบ เชิบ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 ไม่กัดเลยไม่กัดเลยไม่กัดนะเชิบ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 
ไอ้
ไปแล้วดูไอ้น้องแอ๊กอะไร3 4 5อยู่
โอเคครับเอาไปได้อย่างปลอดภัยนะทางการหนุ่มน้อยทรงพบนะครับ
โอ้เรื่องยังวางไม่ทันอยู่
เฮ้ยระวังระวังระวัง เอาละฮะเรามาติดตามชมอีกหนึ่งครั้งครับทางด้านหนุ่มน้อยทรงพบครับ
ปากขวา ใส่เลยนะ โอเค เชฟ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 ชึบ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  มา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 เฮ้ย
โอเคครับเอาออกได้อย่างปลอดภัยนะทางด้านหนุ่มน้อยสมภพนะครับ
ครับ ตั้งมันก็มีใครอยู่ เสียงดังไม่ได้ เด้เด้เด้ เอาปากไว้ก่อน
ออกฝากไว้ซะแล้ว
เอาหัวใส่เข้าไป
ไปฝากได้แล้วไม่นั้น
ปากไว้ก่อนแหละ หัวใส่ ครับผม
เอาละครับเราดูทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายฮะมองไปที่ทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายครับเขาก็จะนำศีรษะของเขาที่นะฮะใส่เข้าไปปากจระเข้ตัวนี้แหละครับ เอาละระหว่างที่นักแสดงกำลังเอาศีรษะใส่อยู่นี้อย่าเพิ่งโยนลงมานะครับเพื่อความปลอดภัยของนักแสดงนะครับ
เฮ้ยอะไร บอกให้เอาหัวใส่ไม่ได้หยิบตังค์
นึกว่าไม่ได้มอง
เอาละฮะเราก็มาติดตามชมด้านหนุ่มน้อยยอดชายครับ
ไปเลยนะ โอเค
โอเคครับเอาออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายนะครับ
ครับ ดูที่เอาหัวไหนได้นี้ ขอบคุณครับไม่มีแบงค์ร้อยแล้วหรือครับ เอาฝากไว้อีก
นี่ฝากไว้เรียบร้อยเอาละฮะเราติดตามชมอีกหนึ่งครั้ง พูดขนาดพัฒนาสมภพ
อีกครั้งหนึ่ง บายบายลาก่อนท่านผู้ชม ยังไม่ลาเหรอ
โอเคครับเอาออกได้อย่างปลอดภัยนะทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายนะครับ
มาอย่างนี้เลย
ครับไม่มีแบงค์เหรอครับ ไปไหนมา
เอามา
เอาละครับทุกท่านด้านหนุ่มน้อยสมภพครับเขาไปหยิบรางวัลที่เป็นปากจระเข้นี้นะฮะเอาออกมาให้พวกแกได้ชมกันนะครับ
ไม่มันหนักจังหัวเนี่ย ครับครับครับ I love you ถ่ายทันไหมครับ ถ่ายทันไหมครับเมื่อกี้ไม่ทันมาตัวเอง
อุ้ย เอาละฮะเราอยู่ด้านหนุ่มน้อยสมภพครับ
ละฮะใส่หัวแล้วนะฮะโอ้ย
ได้
เดินในปากหัวใจก่อน ไม่ยินเสียงเพลงอยู่เฉย โอ้หมดแล้ว
หมดหรือยังจ๊ะ
จระเข้ใช้ไม้จิ้มฟันด้วย
โอ้ย
อันนี้อีก
โอ้โห
10 บาท 5 บาทอะไรไม่รู้
ว้ายเป็นอะไรออกมา
จระเข้
เฮ้ย
ข้างในมีหรือเปล่า
โอ้ยมีไหมจ๊ะเจอเลยครับเฮ้ย โอเคครับเอาออกไม่ได้อย่างปลอดภัยนะฮะทางการ เอาละครับเราติดตามชมกันต่อไปในฮะมองทีครับทางด้านหนุ่มน้อยยอดชาย
ไปเร็ว ไปเร็ว
ขึ้นไปแล้วฮะ
โอเคโอเคพอ หยุด
เอา ไปตรงนี้แล้ว เอาละฮะเราดูทางด้านหนุ่มน้อยสมภพครับ เอากระปุกจระเข้นะฮะขึ้นมาให้แก่ผู้เกียรติได้ชมกันครับเอาละครับระหว่างหนุ่มน้อยสมภพกับจระเข้ฮะใครจะเป็นผู้ชนะครับ น้องจระเข้เขาจะยอมให้อุ้มหรือเปล่าเราติดตามชมกันนะ
โอเคเกือบจะพร้อมแล้ว เอาเลยพร้อมจ้า
พร้อมกันแล้ว
เอาพร้อมจ้า
ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับทางด้านหนุ่มน้อยสมภพ เอาละฮะสองแล้วครับแอคท่าเราไว้ เอาละสองแล้วแอคท่าเราสวยกับผู้จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ครับเป็นภาพที่จากความจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะครับ เอาละครับเรามาดูกันอีกหนึ่งมุม
โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ
ถ่ายครับถ่าย
ไปเหรอ
ถ่ายเร็วๆครับหนัก
อยากไปให้ร่วมมาขอบคุณครับเอาไปเชิญ เอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมจะการแสดงลงกับเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะในรอบ